คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการประกอบยางรถบรรทุกนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง อันดับแรกเราต้องทาน้ำมันนะคะ ทั้งขอบกระทะแล้วก็ขอบยางนะคะ ใครจะใช้ไขปลาวาฬก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้อย่างอื่นก็ได้ อาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เข่าเหน็กลงไปพี่น้อง หัวเข่าเหน็กลงไป จะลงไม่ลง ลงพี่น้อง ลงเรียบร้อยจ้า ลงแล้วนะคะ หลังจากนี้ช่างของเราก็จะงัดยางเข้านะคะ นี่ใช้เหล็กงัดยางเรเดียนนะคะ แบบงัดเข้านะคะ ตัวเล็กๆสิว่าเล็กกับบ่เล็กพี่น้อง กันใหญ่เติบอยู่นะคะ นี่งัดเข้านะคะ เขาไม่ได้ใช้ตัวล็อกนะคะ เพราะว่าเขาชำนาญเนาะ ไม่เหมือนเรา เราต้องใช้ตัวล็อกนะคะ ถ้าเราไม่หาอะไรล็อกไว้ ยางวิ่งหนีแน่นอนพี่น้องเอ้ย ถึงยางไม่มีขา แต่ก็วิ่งได้นะจ๊ะ ใช้เหล็กฟาดลงไป ลงไม่ลง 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 บ่แม่นหยังดอก หาค้อนบ่เห็น ก็เลยได้ใส่เหล็กงัดยางพี่น้อง หลังจากนี้เราก็จะเอาขึ้นมาเติมลมนะคะ ใช้เหล็กเสียบเข้าไปในรูกระทะนะคะ หามุมเหมาะๆนะคะ นี่ยกขึ้นมาแล้วนะคะ วิธียกแบบนี้จะไม่ปวดหลังนะคะ หลังจากนี้เขาก็จะใช้ที่เติมลมเร็วนะคะ เติมลมเข้าไปก่อน ถ้าเติมได้ก็ไม่ได้ใช้บาซูก้านะคะ นี่มาดูช่างของเราเติมลมเลยค่ะ ในระหว่างรอนี้นะคะ ใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีการประกอบยาง ว่าต้องใช้อะไรบ้าง ประกอบยังไง มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปของเจ๊ตุ๊กตาได้นะคะ และใครที่ชอบงานช่างแบบนี้ ก็สามารถกดติดตามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้ค่ะ แล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ เจ๊ตุ๊กตาจะมีเทคนิคดีๆ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ แน่ขึ้นแล้วนะคะ สรุปเส้นนี้ขึ้นแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้บาซูก้าช่วยค่ะ ก็เติมลมนะคะ ช่างของเราก็เติมลมให้แบบว่าตึงๆเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องเต็มพิกัดนะคะ ให้ประมาณสัก 70-80 นะคะ หลังจากนี้ก็ทำการขันศรนะคะ ขันศรเพื่อที่จะเช็คยางว่ารั่วหรือไม่เด้อพี่น้องเด้อ ขันเสร็จแล้วมันต้องเช็คนะคะ นี่เขาก็ต้องป้องกันการรั่วของศรก็คือต้องทาจาระบีให้เรียบร้อยพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ บ๊ายบายจ้า